โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินครับจังหวัดสุรินทร์เพื่อได้ร่วมกับหน่วยเสนารักษ์ครับส่งทหารเหล่าแพทย์เข้าประเมินสภาพจิตใจหลังการสู้รบดูแลกำลังพลชายแดนจังหวัดสุรินทร์พบว่าขวัญกำลังใจนะครับยังคงดีและก็พร้อมในการปกป้องอธิปไตยไทยอย่างเต็มที่เพราะยังบ่มีการไว้วางใจทางฝ่ายกัมพูชาว่าสิจริงใจปานใดจะบ่มีกลับมาลุกรานอีกครับ ทางกองทัพบกครับมีความห่วงใยสุขภาพของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สู้รบชายแดนไทยกัมพูชาที่ผ่านมาจึงได้มอบหมายให้กรมแพทย์ทหารบกและโรงพยาบาลทหารในพื้นที่ส่งทีมแพทย์เข้าตรวจสุขภาพร่างกายและประเมินสภาพจิตใจของกำลังพลในฐานปฏิบัติการต่างๆซึ่งทางจังหวัดสุรินทร์ครับโดยโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์ได้นำทีมแพทย์นะครับชุดแพทย์เติมขวัญกำลังใจทหารชายแดนกองทัพภาคที่สองลงปฏิบัติหน้าที่และกับประเมินสภาพทางจิตใจสุขภาพและกับปัจจัยเสี่ยงที่อาจส่งผลกระทบต่อกำลังพลจากสถานการณ์ที่เพิ่งผ่านมาในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อให้สามารถแก้ไขและก็เข้ารับการรักษาได้อย่างทันท่วงทีตั้งแต่หลังมีข้อตกลงหยุดยิงที่ผ่านมา อีกทั้งครับยังได้มีการเหตุแบบสอบถามเพื่อดูแลในการพูดคุยและการคลายความกังวลใจรวมถึงการดำเนินงานของทีมแพทย์ทหารในด้านของสุขภาพการตรวจร่างกายในกลุ่มกำลังพลที่มีโรคเรื้อรังซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมาตรการดูแลกำลังพลด้านการแพทย์ของกองทัพบกกองทัพภาคที่สองที่ครอบคลุมในสามระยะหลักของการปฏิบัติการทางทหารครับ
โดยทางทีมแพทย์ค่ะเพิ่นจะเฮ็ดหน้าที่ในการค้นหาเฝ้าระวังและให้การช่วยเหลือกำลังพลที่เผชิญกับความเครียดหรือมีภาวะเสี่ยงทางด้านจิตใจโดยมุ่งเน้นนะคะทั้งการสังเกตอาการประเมินความรุนแรงและก็ให้คำปรึกษารวมถึงการบำบัดเบื้องต้นตลอดจนหากพบผู้ที่มีอาการเสี่ยงก็จะดำเนินการส่งต่อเข้าสู่กระบวนการรักษาและก็เยียวยาสภาพจิตใจในทันทีโดยเฉพาะในกรณีที่มีกำลังพลบาดเจ็บหรือว่าสูญเสียจะเข้าไปดูแลสภาพจิตใจทั้งผู้ป่วยและครอบครัวพร้อมทั้งมีการตรวจสุขภาพซ้ำเพื่อป้องกันภาวะเครียดหรือว่าบาดแผลทางจิตใจจากประสบการณ์ภารกิจที่ผ่านมาค่ะ
ด้านร้อยเอกพิพัฒน์พันเลี้ยวครับทหารแพทย์ด้านจิตเวชนะครับโรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์เพิ่นได้บอกว่าชุดแพทย์ก็ได้มีการเติมขวัญและก็บำรุงใจทางทหารชายแดนกองทัพภาคที่สองได้ออกดำเนินการลงพื้นที่ตามแนวชายแดนตามจุดต่างๆเพื่อต้องการเข้าถึงการดูแลสภาพจิตใจของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในแนวชายแดนจากสถานการณ์สู้รบในห่วงที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ครับส่วนใหญ่ก็พบว่ากำลังพลมีสภาพขวัญกำลังใจที่ดีเพราะว่าได้รับกำลังใจ จากเพื่อนทหารนำกัน ได้รับกำลังใจจากผู้บังคับบัญชา หรือแม้กระทั่งครับกำลังใจจากพี่น้องประชาชน จากแนวหลังที่มีมาให้อย่างล้นหลาม และก็ต่างก็ยังคงพร้อมเฝ้าปกป้องอธิปไตยไทยอย่างเต็มที่ เพราะใดๆแล้วครับกะยังบ่มีการไว้วางใจทางฝ่ายกัมพูชา ว่าสิจริงใจอีหลีหรือเปล่านะครับสิบ่กลับมารุกรานเฮาอีกครับ
ค่ะ แม่น